นักบินอวกาศ Nasa สำรวจอาณาจักรแห่งการเรียนรู้และร่วมกันปลูกต้นไม้สวนนงนุชพัทยานายกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาต้อนรับนายไมเคิลโลเปซอเลเกรียนักบินอวกาศของ Nasa พร้อมเพื่อนๆเข้าเยี่ยมชมอาณาจักรแห่งการเรียนรู้และสวนสวยภายในสวนนงนุชพัทยานะคะโอกาสนี้ทางคณะได้ร่วมกันปลูกต้นพิเมนต้าไดโอกาซึ่งมีถิ่นกำเนิดแถบแคริบเบียนเม็กซิโกตอนใต้และอเมริกากลางใบมีลักษณะเป็นรูปวงรีมีกลิ่นหอมผลมีเนื้อหวานและมักมีสองเมล็ดสามารถนำไปใช้ในการปรุงอาหารหรือว่าเป็นยาสมุนไพรได้ค่ะสวนรุกขชาติแห่งนี้ทางสวนนงนุชพัทยาได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้จำนวน 43 ไร่นะคะเพื่อรวบรวมพันไม้และปลูกไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าและหายากจากทั่วทุกมุมโลกและมีบุคคลสำคัญต่างๆเดินทางมาปลูกต้นไม้กันอย่างต่อเนื่องด้วยทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาได้ดำเนินการก่อสร้างสวนรุกขชาติบริเวณเชิงเขาบันไดกริดให้แก่ประเทศไทยเพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ในด้านพฤกษศาสตร์ซึ่งค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการการเก็บรวบรวมการปลูกพันไม้และการดูแลบำรุงรักษาสวนนงนุชพัทยาเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะคะนอกจากนายไมเคิลโลเปซอเลเกรียผู้ที่เดินทางมาในครั้งนี้แล้วก็ยังมีคุณฟิลิปเอ็มคุณแคโรไลน์เจ้าของอู่ต่อเรือคุณราฟาเอลซึ่งเป็นนักสำรวจการเดินทางรอบโลกครั้งแรกโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์คุณนาเดียคุณคริสเตียนคุณมารีคุณฟรองชัวคุณบริเกตคุณเทเลอร์และคุณออเดรได้เยี่ยมชมอาณาจักรแหล่งเรียนรู้เพื่อเด็กและเยาวชนสร้างความประทับใจให้แก่ทางคณะเป็นอย่างมากนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน